หยัง ว่าจังแม่นหายากพี่น้อง สะโพกเพิ่นขายแพง <laughs> ท่านไหนจักดอก ท่านไหนจักดอกอยู่พี่น้อง อ้อ พ้อเห็ดบัดนี้ เห็ดอีหยังเด้อบัดนี้เด้อ เห็ดขอนบ่ มันต้องกินบ่ได้หรอก พู้นน่ะพี่น้อง เพิ่นย่างขึ้นไปในป่าลึก เพิ่นก็เอิ้นกันเรื่อยๆอยู่ ย้านหลงกัน ป่าใหญ่คัก คนเอิ้นก็เอิ้นอยู่บ่เซาพี่น้อง เพิ่นย้านหลง โอ้ย หญ้าหยังแข็งแท้เนาะ ปักทะลุฮอดรองเท้า อ้าวครับผม มีข่าวดีครับพี่น้อง ในบ้าน เห็นนะ ดอกหนึ่งนะครับ พาพี่น้องไปชม ไปเบิ่ง โอ้ย พี่น้อง มาเด้อคนเอ้ย นี่ นี่ โอ้ มันอยู่นำพุ่มไม้จั่งซี้ ก็เอาก็งัดเอาเลย นี่ แม่นบ่ โอ้ย มาแล้วพี่น้อง ดอกแรก สุดยอด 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 หมาน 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 หาเบิ่งทางคนนี้กันนะ สิบ่มี โอ้ อีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ สีชมพู มาจิ้มมาเลย เห็นอีกแล้วพี่น้อง มันพยางผ่านไปทวนๆ นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง หากินหมานอยู่พี่น้อง
มันได้แต่สีแดงวะฮะ
สีแดงตัวแสบ นี่พี่น้อง เบิ่งดีๆ พี่น้อง มีฮอดสี่ตาก็สู้เฮาบ่ได้ โอ้ มันเกิดตามจั่งซี้เอง ฮู้แล้วบัดนี้ บ่ได้มาหาโดนละ ส่องหาตามพุ่มไม้ นี่ไหม ย่างมานี่ไหม เป็นหยังตามดากของก็สิเห็นเนาะ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย อี บ่มี ถืกไฟไหม้เบิดแล้วบ่นี่ ตึง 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 ปาดติโธ เห็นอีกแล้ว บ่แบ่งไผเลย บ่แบ่งไผเลยล่ะ บ่แบ่งไผเลย โอ้ คุ้มเลย เจอล็อตนี้เข้าไปคุ้มเลย คุ้มค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ ขุดบ่ถืก มีแต่สีแดงนั่น
แต่ว่าอาฟริกมันได้สีขาวอยู่เด้
เดี๋ยว นี่พี่น้อง
กินข้าวต้มบ่
บ่
แต่ถ้าเอาใบจานหน่อยโพดบ่ เขาก็บ่ค่อยเห็น
คือแล้ว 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 บาดนี่ บาดนี่ คือแล้ว คือแล้ว สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงิน 3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของหมั้นผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว ฮู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน ใจสะท้าน นั่น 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 เสร็จอีกแล้ว เสร็จอีกแล้ว เสร็จเฮาอีกแล้ว
มาแต่ดอกแดง
เสร็จเฮาอีกแล้ว
นี่ ใช่
นี่ครับผม
ไกล
นี่ คักบ่พี่น้อง ดอกสีแดงจึ่งขึ่ง แดงแป๊ดแลด โอ้ โอเคอยู่
ดอกแดงแท้
โอเค โอเค โอเค
อยากได้สีขาวอยู่เด้ อันนี้ดอก
นี่ โอ้ พี่น้อง หมานโดนล่ะ ต้องย่างนำกัน ต้องมีสี่ตา นี่
ได้แต่สีแดงเลยปะนาง
แม่นเขามาไต่ไปเบิดแล้วติ อีกแล้ว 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 นี่
กำลังเป็นหนอ
กำลังขุดโพโพ กำลังผุดผุดโพโพนี่
เราได้กินบ่สีแดงแล้วมันนี่ ได้ยำของเขาบ่สีขาว
โอ้ยสิมีบ่น้อ ลองหาเบิ่งนำ โคนต้นไม้
กำลังเห็น
ได้บ่น้อ
นี่มาเบิ่งเขียว <laughs> น่าเห็นหลาย
ปาดที่โท ดอกงามตุ่มๆ
กำลังเห็น ดอกบ่ค่อยงามเนาะ บ่ค่อยดอกอ้วนเนาะ
หอมหอมเนาะดอกกระเจียวเผือก คือดอกกระเจียวบ้าน ป้าเดินแต่ดอกกระเจียวแดง
มาได้กันเลยได้แล้วดอกนึง
โอ้ดอกงาม
ดอกงามอีก อันนี้มันงามอยู่แต่ว่าดอกมันน้อย
ดอกงาม ผู้เชี่ยวชาญ
เอาลงเลยลูกกันอย่ามันตก หาเบิ่งมันแหน่ลูก
ไม่หาหมองไฟบ่หมายจะน้อยเหมือนเหมือนนี่ก็ นี่
ตามครับตาม เจ๊อวยไปทางป่าใหม่ ตามอสมไปเห็นปะ ป่ามันไฟไหม้ บ่ค่อยมีปานใด อัปเดตล่าสุดพี่น้อง อัปเดตก่อน พอได้ ผลอยู่ ไปเบิ่ง
เฮียกัน จะได้จ้ะ
พันก่อนนะครับ
ไม่ใส่เลยด้วย
โอ้หมานเลย
ใช่ล่ะต้นนี้คือเห็นจะใบใช่ละเงามันอยู่ตรงไหนล่ะจุดมัน
โอ้ เพิ่นหมานอยู่
บ้านเต
เพิ่นหมานอยู่เพิ่นหมานอยู่ ได้อยู่สี่ดอก
มันบ้านเตไดเต
<laughs>
เห็นไง
นายพรานเขมรนะครับ โอ้ โห ปัน
พูดยังไปทางหนาผม
ปลา
ยังไปทางหนา
ปลาไฟใหม่กะแปลนโผดอันนี้กะหกโผด ยางสิบ่ได้ โอ้ ไปหาเห็นแล้วมัน ที่สิหาเห็นเนาะบัดนี้เนาะ คุณนะ ผู้คนใด
ดู ทำใดก็ปวดดักตาโลก
โอ้ยมาเด้อขวนเอ้ย ลองเห็นดอกหนึ่ง
บาดเลย
อย่างแรงเลย
โอ้
มาเด้อขวนเอ
สะอาดค้รั้ง
ย
สะอาดครั้งแท้ไหม
มีดกับพวกเขาวันนี้ทั้งสวยทั้งเขมรมานำกัน
เออ
เออปูดเลยว่ะ
เอาพริก
ฮะ
ใส่
เส้นนี้บ่ มันก็หน่อยว่ะ
ฝนตกมา
หมดแล้ว
ไงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้เลย กลับบ้านเรา
ปาติโท
มาถึงรายางก็ได้ ไปพ่อลูก
เราอย่างงามเลย
นี่แหละ
พาขึ้นไปทางวัด
นี่
วัดสุขสุพรรณ
เอาไงก็ต้องใส่นี่
ใส่มันจะร่วมกันที่เก่าติ
เนาะเราไปกินด้วยกันให้ก่อนละไอ้เด็กไอ้เส้นนี่ก็ต้องใส่ก่อน
จะได้หมาน แต่ว่าเบิ่งก่อนสิ
ไปบ้านห้องกับหลังร่วมกันก่อน นี่ดิ
โอ้มันเห็น
อ๋อมันสิ
สองดอก
ขาวๆ
ใส่
อันนี้ขาวๆนั่น
โอ้
เห็นสองดอกเลย
มันมาจ้าละกัน กำลังจุ่มๆ
โอ้มันจุ่มจุ่มป่าป่ามันเห็น
ไม่ซับดอกหนึง
มันเห็นนะโอ้ย
อู้อยู่ดึกครับ พุ่นนะ โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่กลางเหงา
น่าจะมาฮอด ปากทางเขา ตั้งแต่เฮาเข้ามาทีแรก น่าสิแม่น น่าจะใกล้ฮอดรถแล้วพี่น้อง
เรื่องถึงตัวขึ้น
ตอนนี้ก็ ขาลอย เดินทาง เข้าป่า3 ชั่วโมง ประมาณ2 ชั่วโมง มันเป็นทางโน้นขึ้นก็เลย เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ มาฮอด หม้อง ป่าที่เผาที่เฮาเข้ามาตอนที่แรก ใกล้สิออกไปฮอดรถแล้วพี่น้อง กะ พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่ได้เอาหลายนะครับมื้อนี้เห็นหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้สับเอาหลาย ก็เอาพอ อยู่พอกินมื้อแลงนี่เนาะ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง หญ้ากำลังขึ้นใหม่ๆ เขาเจ้าเผา มันรกหลาย แข็งแข็งเลยหญ้านี่ ย่างเหยียบนี่
ทะลุลงห้อง
ทะลุรองเท้าขึ้นมาเลย คันมารอบหลังนี่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบหนาๆมา จั่งสิย่างแบบ บ่ย้าน เบิ่งครับพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นออกไปพุ่นแล้ว
เป็นสน
เฮาก็สิย่างตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดรถ เดี๋ยวไปฮอดรถก็สิได้ถ่าย ว่าผู้ใด ได้น้อยได้หลาย <laughs> ให้พี่น้องได้รับชม บรรยากาศ มาหาสับดอกกระเจียว ฝนตกใหม่ๆ โอ้ ในที่สุด ก็เห็นรถจนได้ ก็มาฮอดรถจนได้ เป็นขาลากเลยทีเดียว อันเพิ่นบ่ได้ไปรถเพิ่นจะไปขึ้นเครื่องบิน เพิ่นซื้อตั๋วไว้แล้วเพิ่นจะไปขึ้นเครื่องบิน
กินมะม่วงไหม มาเลย มีสองหน่วย
ขุนว่าน้องจะต้องรถขุน
มีปลาแดกบองด้วยนะ
มีอยู่รถหลังรถนะไปเอาผัดเข้าไป
ลานตี เย้ย
เปิด
มาหันปะนั่งได้ออกอากาศ
โอ้น
มันเมียนเต
50 บาท
กินขอป้าได้ป้าบ่เห็นป้าได้ลง
โอ้
บ่ได้ดอก
นี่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 
นี่แหละกูกำลังสิได้
เจ้าของแท้
กูกำลังสิได้เสียมสาวแอฟริกาเอามือไปหยุมดอกมันไว้แหมลุงพันดอกนี่ผมขอเขา
โอ้ยเจ้าไหนคือคนแท้
ได้คนละ นี่ปลาผู้คนใดนี่ นี่นี่
โอ้ยเป็นคนเตรียมพร้อมเลย
นี่แหม่หม่องไฟใหม่แหม่ปะนางนี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่
รองเท้าเพิ่นงาม รองเท้าเพิ่นก็งามเพิ่นได้นำ
ก็ได้ปานนี้ตัว
ไฟใหม่
เอาปนอุ้ย เพิ่นย่างเฮือนเพิ่นก็ได้แล้วมันเฮาหาว่าซั่นเนาะ
สิไปหาเอาหยังแปนกับแปน ยางแนมเอาเลยตัวเนาะ
คนเลือกปานใดก็บ่ได้หาก อันนี้ข้าวต้ม
เบิ่งเสียมเจ้าเด้ทอสองเล็บเล็บทอเล็บกล้วย
เสียมมันก็แม่มันก็ อันนี้มาหาเป็ด
อันนี้ก็สีชมพูก็เอาแต่อันบานๆมาเนาะป่า
ว่าแอบดอกกระเจียวหลอดแท้
สีชมพูก็เอาจุจีมาเลย
นี่ข้าวต้มผัดกินวะ
เอาแม่ลากินแม่บักม่วงนี่แม่ใครสิกินนี่แม่
อันนี้ขนมกินขนม
ก็แย่ปะลุง
ปะนาง
อืม
จะเห็นอีดอกบ่ อยู่ป่าต้นบกเงาศอกหนึงละได้
คือว่าพาเราไปเก็บมาแกงนะ
ยายเกียรติไปเก็บ
ปะ
คือมือได้ล่ะ
ปะเฮาแวปะ เอาบอกว่า
ฮะ
เฮาแวอันเรื่อยได้แล้วเฮาก็ไปสลามบกปะคนบกปะ
ใช่แม่
แล้วแต่
ไปมาถึงเพื่อปะ
กินร่วมกันก่อน
แล้วแต่อาจารย์มันสิได้กิน
เดี๋ยวผมก็ได้กินอันเท่าไหร่แท้
กินร่วมกัน
มาดอก
เฮ็ดคือเนาะเออกิน
กันว่าไปทุกทีตัวแดน
นั่งพักจะเข้า
เดี๋ยวลูกไอ้กินมามามา
รถเหลืออีกโลนึง
ร่วมกันเลย ยังเราอีกเรื่องนึง
บ่ทันเห็นรถนี่รถเหลืออีกโลนึง
นี่
สิย่างไปอีกโลนึงย่างพักก่อน
เอา บอสอย่าถือถึงมาฟังเอา ยังที่จังถึงสะถึงสะใจเสร็จเลย
ตื่นมาหาโมง
เอาร่วมกัน
อะไรนะ
อาเสียมออกว่า
นมเขาเบิดพะยังเขาว่าส่งจังไหนนี่นม
ต้องบอกกับบ่บอกว่าส่งจังออก
พี่กินข้าวบ่
บ่ยากดอกว่าเอาหลานให้เอาหลาน
ใครจะกินข้าวนี่มีปลาแดกบอง
จะเอาไปขายตลาดมื้อแลง
มันก็สิไปกระโดน
เกี่ยมเคยเจาะบ่
อายุ
กินบ่
ไปกระโดนหืมเขากระโดนข่อย
300
พอดีเลยของเจ้ามันอ่อนโพด
เอาไปออมใส่ไม่เป้งเอาไปเหาะห่อใส่ไม่เป้ง
อันนี้สามเจ้าร่วมกันนี่
เรื่องของผมนำ
แต่ว่าบอกไปแล้วอยากไปอยู่ดอกโคกไปให้อาคาดังก็ได้เพราะว่าอยากไปหาอีลอกหาได้
มองไหน มองไหน
หาอาคาดังต่อจากต้นบกขึ้นไปนั่นเอง
ขาสร้างหมดเลย อืม
บ่ป้านั่นแม่เขาให้เฮาเขาก็ดีแต่หมองที่มันเป็นไห้เขาน่ะแหม่หมองเฮาเคยไปเก็บแหม่โห
มองใด
หมองที่ไม่ติดให้เขาป้าป้อมงามนั่นแหม่
เขาไปในสนามบินแล้วก็เข้ามาเลี้ยวขวานะ
มีป้านั่นล่ะ
ต้นบักมี่นั่นนะ
เออเออ
ป้าให้เถาขาดังไปยังเขาสิบ่ให้เขาก็ไปเจ็บหลายเที่ยแล้ว
รถเฮานี่แหม่เขาให้เขาเขาสิวัดแอลกอฮอล์เฮาบ่
เขามาบัตรของแอลกอฮอล์เขาบัตรเขา
เขาวัดแล้วมันสิเป็นหยัง
ตรวจจะใส่
จังแล้วย่านเฮาเพียไข่นิดๆหวยยางปลาบ่ว่าเด้อป้า
ห้ามบ่มีไข่
ป้านั่นมันบ่ค่อยมีต้นดอกกระเจียวขันปลาเรดามันก็มีเนี่ยอยู่ในต้นดอกกระเจียวเนาะปะนาง
มีดอกกระเจียวยังสิบ่มีลงไปทางไห้เขาแหงตาไหล
อืม
มันเป็นมาปลูกไว้เด้
มาหาสองเที่ยแล้วปีนี้สามเที่ยแล้ว ปลานั่นน่ะนะ ปลาเรดาปะนางมื้อนั้นหมู่ข่อยมากับเจ้ากับหมู่อาน้อยนั่นเลาะข้างกอไผ่นั่นบ่ค่อยออก
ลาบ้านมากินแน่
ไม่เพิ่งตีละแม่
มื้อหลังมาสองสามมื้อข่อยมาก็ยายเกียรติ
นั่น
ไม่เพิ่งตีละ
ขาวผู้คือกัน
เอาอีกแล้ว
มื้อนั้นบ่ค่อยออกมื้อหมู่เจ้ามากับข่อยนั่น
อุ้ย มาบ่เคยมาจะเสียผัวจะประกล้ากินน้ำ
ป้ามาเทน้ำให้จักหน่อยนะ
นั่นล่ะอีหลอกอีหลอกไปได้ปลานั่นล่ะปะนาง
ตี
เอออีหลอกก็ได้ปลานั่นล่ะ
เอาขวดให้ไปนั่งเทน้ำให้แม่นั่นล่ะ
โอ้
เนาะ
หลายอยู่ ได้ทั้งผักกระเดา
ใส่อันพักกระโดนเจ้าเอ้าก็คือบ่เคียนไปเกี่ยวบ้านเจ้าเอ้าเอาตื้มกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เฮ้เจ้าสิกินมันก็เจ้าก็เอาหวานี่
สวัสดีพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
พอแล้ว
ใส่เจ้าได้ใส่
นั่นละพูนอันนี้อยู่นี่มาหนึ่ง
เพราะว่าขับรถกลับบ้านก่อน
เอ้ยมันแกง
ค่ะ